พักหลังอะคะอ่ะเราแบบว่าเขาจะเป็นทรงแบบว่าเป็นดาวทวิตอะคะ่ะแต่ว่าเขาจะเมินแชทเป็นส่วนมากอะไรนะอะไรอะไรนะขออีกทีเขาแบบว่าเป็นทรงสกอตดาวทวิตอะคะ่ะ <c oughs> หลังามากซมูอตก็แบบว่าแรกๆกซามูเอก็บน่นหลังๆมาซามูเอก็เริ่มไม่บ่นแล้วเพราะว่าซามูเอตคิดแกบน่นเขาก็จะแบบว่าเป็นดาวทวิตแบบคีฟโกงเป็นไปเรื่อยๆเป็นไปเรื่อยๆแล้วก็เมินแชทเรื่อยๆ มกมค่าเพนจ่ายทุก,ทกอย่างเคลียร์หมดผม,ผมดดผดโคตรโล่งโคตรโปร่งตำรวจตรวจเยี่ยวนี่คือเดินมาเยี่ยวเลยอ่ะเดินเยี่ยวใส่หน้าตำรวจเลยนักโปร่งประโปร่งจัด <c oughs> ไม่มีนี่เอ้ยมีพี่ของพิเซล่าพยอยให้แกได้ ช่างดำครับช่างดำจบแล้วช่างดำ<ะ>วันนี้มาทำกล่องครับกล่องกล่องดำ<ะ>ไอ้กล่องส้มนะับกล่องดำเรียกอะไรครับ เออ่จ่ายเงินให้กันการยินอะไรล่ะช่างดำอยู่ไหนครับช่างดำอ๋อรอข้างในครับข้างในห้องข้างในห้องไหนเลยอ๋อโอเคผมขอดูของในรถบ้างได้ไหมครับไม่มีอะไรเลยค่ะไม่มีอะไรเลยออ๋อโล่งอึบหรืออ๋อโล่งเลยค่ะมีแต่กล่องผมขอทานข้าวสักครู่นะได้ค่ะ กี่กองหนึ่งร้อยครับหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยนี่คือเหล็กหนึ่งพันกับเงินสองแสนถูกปะถูกต้องค่ะเลขน่าจะกิีดได้เลขอะไรครับอ่าหนึ่งห้าศูนย์สามค้านี่ครับอ่าเดี๋ยวขอบัตรด้วยค้าขึ้นไว ขึ้นแล้วค่ะขอเบอร์ด้วยแปดหนึ่งสองสามแปดแปดหนึ่งสองสามแปดโอเคค่ะเรียบร้อยครับเราได้พู่เอ่อที่คืนถูกไหมถูกต้องค่ะโอเคครับเ,เขาหมือนเหรอลีสว,วัสดีค่ะสวัสดีครับ อ,อ๋อมาทมอยาฟังครับพอ <c oughs> ดีบ้างครับคนนี้ไม่รู้จะทำอะไรดีได้เหรอคะใช่ตัวชุดก็เปลี่ยนไม่ได้ความตัวไม่ได้ก็เลยไม่รู้จะทำอะไรครับแต่พี่วิลลี่เลือดเต็มตัวเลยนะคะน่ะอ๋อพอดีโดนระเบิดมาครับเมื่อกี้ไปนี่มาดิมาที่หลอกม,มาดิหลอดพอปเปอร์ดิชนถังน้ำมันซ่าแล้ว นี่ได้ข่าวเลิกกับสกอรแล้วเหรอครับใช่ค่ะใช่ค่ะเลิกกันแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะอาทิตย์ภัทาเลิกเพราะอะไรอ่ะคือเลิกเพราะอะไรหรอจะเป็นจะเมื่อไม่มีเวลาแล้วเขาก็ไม่มีเวลาค่ะเพราะเขาต้องทํางานใช้หนี้แล้วก็ต่างคนต่างไม่มีเวลาให้กัถ้าไมคนไม่ไปช่วยเขาทำอะไรใช้หนีล้วครับมันจะได้มีเวลาให้กันก็จะเมื่อพึ่งจะมื่อบอกเขาว่าจะเมื่อพึ่งผ่อนรถให้เขาเสร็จใช่ไหมคะ ซัมเมอร์ก็จ่ายแก๊งกลันจะเสรจยละค่ะแต่ว่าก่อนที่จะเลิกกันอะซัมเมอร์ก็ช่วยเขาค่ะช่วยเขาส่งเงินแก๊งอะแต่ไม่รู้ทําไมเหมือนกันเขามาบอกเลยล้วก็เลยโอเคค่ะตามนั้นก็เลยเลิกกันอ๋อสกอตไเคยบอกเลิกเหรอครับเขาบอกว่าอยากยึติความสัมพันธ์ค่ะอัมเมว่าก็เลยโอเคตามนั้นค่ะเพราะว่าเขาน่าะไน้ฮี่ใช้ภาษาทางการเดือนไปไหมวะ เอ้ยคุณดูดูซับซ้อนดีครับเนี่ยอะอ๋อไม่มีอะไรก็ซับซ้อนแหละมังครับะเขาไม่เชื่อว่าเขาคงมีเหตุผลน่ะใช่ผมก็เชื่อว่าเขามีเหตุผลเขาพูดว่าเขาไม่อยากให้ซัมเมอร์รอด้วยอืแล้วคุณรักเขาไหม ารักสิแต่ว่านั่แหละค่ะเขาบอกว่าแล้ว<ม>คุณ<า>ไม่ไมลองณเรอคุณ,ล,คณลองยื้อไหมคุณเคยคุณได้ลองยื้อไหมไม่เคยคะ่ะไม่ลองยื้อเท่าไหร่แล้ครับฉันก็กวว่าถ้ายื้อแล้วาเกลับไปมันเราจะไม่มีค่าอะไรสําหรับเขาคะ่ะเพะว่าถ้าเขารักเรา,าเขาไม่น่าจะปล่อยมือเราหรือเปล่า เพราะว่าผ่านอะไรได้วยกันมาตั้เยอะบางทีผมว่ามันอาจจะมีเหตุผลที่อันนี้ก็ได้นะคุณไม่เคยลองถามเขาไหมล่ะคุณไม่เคยถามเขาเลยนี่คุณก็คิดไปงั้นไปนี่ไปนน่ไปนั่งก็แค่อยากยุติความสัมพันธ์ขอคุณแล้วคนก็ปล่อยให้มันยุติไปนะนะใช่ปะ ใช่ค่ะสลหรับปล่อยอคุณก็แค่กลัวว่าคุณค่าของตัวคุณจะลดลงถูกไหมถ้าคุณง้อเขาไม่ใช่ค่ะแม่ไม่ใช่ว่ากลัวว่าคุณค่าของตัวเองจะลดลงแต่ก็คุณ <พอ S 1> ื่อทีคุณบอกว่า,วาถ้าเกิดว่ากลัวยื้อไปแล้วเขาจะไม่บจบกลับไปควเป็นกันแล้วเขาจะมองคุณไม่มีค่าไม่ใช่หรอใช่ค่ะเพราะว่าพักหลังอะคะ่ะเราแบบว่าเขาจะเป็นทรงแบบว่าเป็นดาวเทวีอะคะ่ะ แต่ว่าเขาจะเมินแชทเป็นส่วนมากอะไรนะอะไรอะไรนะขออีกทีเขาแบบว่าเป็นทรงสกอตดาวทวิตอะคะ่ะ <c oughs> หลัง,งามาซัมเมอร์ก็แบบว่าแรกๆซัมเมอร์ก็บน่นหลังๆมาซัมเมอร์ก็เริ่มไม่บ่นแล้วเพราะว่าซัมเมอร์คิดแก่น,นเขาก็จะแบบว่าเป็นดาวทวิตแบบคีบ going เป็นไปเรื่อยๆเป็นไปเรื่อยๆแล้วก็เมินแชทเรื่อยๆซัมเมอร์ก็เลยอ่ะแล้วแต่ ก็เลยแล้วแต่แล้วกันอะไรอย่างงี้เพรพูดพูดมากไปมันก็มืนอยู่ดีอะค่ะคุณเบลลี่อ่าอ่าอ่าเข้าใจเข้าใจก็เลยนั่นแหละเราจะทำยังไงก็เลยก็ก็ก็จะให้ทำยังไงอะคะเขาเป็นดาวทวีอ่ะเว้ยคุณไม่คุณไม่รู้จักดาวทวีทองจริงหรอมาบอกให้ไอ้สกอร์ดาวทวีไม่จริง คุณเราไปหาคุณเราไปหาตามข่าวเอ็มซีมีดาวทวิตตัวจริงอยู่บอกให้จริงเหรอคะใช่แต่เขาอะชอบแบบว่าคือคือโคตรรับของอันเนี้ยเสมอเขาจะได้เพราะว่าเสมอทำงานแล้วแล้วเข้าใจว่าเขาทํางานอะไรบ้างเข้าใจว่าเขาต้องขายยางัดร้านขายยานัดร้านเพราะว่าไปด้วยกันบ่อยช่วงแรกๆค่ะใช่เพราเมื่อรู้ว่าต้องรับของอะไรอย่างนี้เพราะว่าไอที่แบบโคตคุยกันดืดๆเนี้ยอันเนี้ยไม่เข้าใจเพราะว่าไม่ยอมตอบแชทนะคะแก๊งหนึ่งและไม่สนใจ ก็คือเขาห่างบางเมือด้วยใช่เราแบบเราคิดในใจเราไม่ดีตรงไหนวะก็สนใจเพราะม่ก็สนใจเขาแล้วึก่หมยว่าเมื่เราต้องฟาร์มอะไรเงี้ยต้องขับรถนี้รัรวหรืออะไรอะไรคือไม่เข้าใจคะ่ะว่าแต่ว่านะความรู้สึกคนเราไม่เหมือนกันนะใช่มันก็คือแบบว่ามันก็คือแบบว่าเหมือนเขายือนอยู่ตรงนั้นแล้วไม่อยืนอยู่ตรงนี้ความรู้สึกนั้น นคนอะไรอย่างกันอะ่ะทำไมความรู้สึกครั้งนี้ฉันควรจะทํำยังไงใช่ว่าก็คือก็รู้สึกกับเขาเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าไม่กลับไปแล้วก็รู้สึกว่าเขาคงคิดดีแล้วที่พูดออกมาเขาจะไม่รู้แต่กาไม่ได้โกรธเขานะที่แบบว่าไงครับพี่นี่ทำอะไรอยูอ่อยู่หน้าอู่ แต่ว <si> ่ามันอยู่ในตลาดส้มอ่ะเป็นร้อยยี่สิบโลแต่มันร้องอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวพี่เองเดี๋ยวพี่เองเดี yani> ๋ยวพี่เองแค่นี้แค่นี้เอางัยว่าแค่นี้แค่นั้นแหละโอเคครับผมอ่าต่อเลยครับอ่ะมันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะพี่พี่นี่ก็เลิกกันอืมเข้าใจได้แต่ว่าแหละมันหลายๆอย่างความคิดเราไม่เหมือนกันนะถ้าเกิดเราเรามองมองมองต่างใช่ใช่ แหละสมมว่าก็บุกว i mean. kind of ่าเข้าใจเขาค่ะว่าเขาแบบไม่ว่างอ่ะหรือบางทีเขาอาจจะมีสาวใหม่เอางี้เอางี้เราเรายืนตรงนี้นานไหมเรายืนตรงนี้นานไหมตรงนี้นะตรงนี้พี่เยใช่ไหมใช่เรายืนนานไหมเออคาดนารค่ะว่าเพื่อนอยู่นู่นอ่าี๋ยวพี่มาพี่ขอเวลาสิบนาทีโอเคค่ะงานมาก่อนเว้ยงานมาก่อนเว้ยสาบ A yes wing